มาครับผมขบวนการเรนเจอร์นะครับขบวนการเซนไตนะครับแพ็ค11 เดือน 11 นะไม่รู้ว่าทีมงาน FC Online มีไอเดียเป็นแบบขบวนการแบบว่า5สีหรือเปล่ากล่องมันช่างแบบสวยงามเหลือเกินนะครับ11 เดือน 11 ในใบแรกทันทีที่เที่ยงตรงวีจะกดเลยนะครับผมใบนี้ให้ไปโม้ในกลุ่มโอ้โหเปิดตอนเที่ยงรวยจังเลยครับได้ไหมกรณจากแพ็ค11 เดือน 11 ใน งบเท่าไหร่วะกล่องนี้จำไม่ได้ไปเลยเที่ยงตรง ใบที่หนึ่ง เปิดต้นชั่วโมงดีเสมอบัลลังก์ดอมา สเปน CF ใครวะ อุ้ยบูตาเกนโย15 ล้านล้านเลยเหรอ ไปสุดท้าย ของการ์ดอ ขอดีๆวันเดอร์บอยมา ญี่ปุ่นปีกขวา ทาเกฟุสะคุโบไอเวน4.6 ล้าน แล้วไปครับ107ขอดีๆได้เปล่า ขอดีๆได้เปล่าเบลลี่เจนเจ๋งดิ อังกฤษ ST ฮะไม่ใช่เคนด้วยเหรอ ไอ้เหี้ยหนักเฮ้ยใบสุดท้ายแพ็ค top price 400 11 เดือน 11 late ต้นชั่วโมงขอแบบ ลั่นๆครับผมแล้วไปครับผมเข้ารอบที่3มา หุยบัลลังก์ดอ ฝรั่งเศส อิลิคันตรงหน่วย เห็นบัลลังก์ดอฝรั่งเศสแล้วก็รู้เลยอ่ะแม่งไม่ลั่นน่ะคือรู้เลยอ่ะฝรั่งเศสมันตัวรวยมันมีแค่องลีอ่ะใบนี้มีปี GRU 25 ฮีโร่บัลลังก์ดอเบลลี่เจนวันเดอร์บอยเรามาดูว่าเราจะได้อะไรนะครับ OVR 107 ใน 11 เดือน 11 เพราะการ์ดใบนี้คือการ์ดที่ดี FC Online มีเกมเดียวไปครับผม11 เดือน 11 ฮุบ GRU ฮะ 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 กูตอนมือทองมันหายไปไหนหมดวะแพ็ค200จาก11 เดือน 11วะไม่ขออะไรมากขอตัวแบบ10 ล้านล้านขึ้นพอใจละ200เนี่ยจัดไป ใบนี้ ฮึบโอ้ DC อังกฤษ ฮะ มันมาเลย นี่ไงขอตัวมัดลิดขอตัวมัดลิดให้มานามานกูขอตัวรวยแทนได้ปะวะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ดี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 อันนี้การ์ดอการ์ดวันเดอร์บอยบวก8ลุย ฮึบวันเดอร์บอยจริง ใครดูธงทันไหม ตัวอะไรเฮียการ์ดออกวันเดอร์บอย มาดิแม่งลายรองเท้ายังไม่มีเลยอ่ะแชทลายรองเท้ามาโล้นมาเลยอ่ะซิตี้หรอหรืออะไรอ่ะแมนซี่หรอไม่ใช่หรอกอีเกเฟอร์อีเกเฟอร์ เฮ้ย18 ล้านล้านฮะ ไอ้เหี้ยการ์ดแพ็คอย่างเงี้ยนะได้18 ล้านล้านเอาดีเหอะเฮ้ยคุ้มนะเชี่ยวันเดอร์บอยจูดแม่งเอาจัดมีปะวะผมขอแบบรูปแบบเท่ๆนี่จูดขนาดจูดตัวเดียวยังทำให้เราร่ำรวยขนาดนี้แต่ใบนี้ผมไม่ลุ้นนะคนดูพวกการ์ดท็อปผมไม่ลุ้นแล้วกันเรอัลมาดริดกดข้างขวาดีเสมอหรือเปล่าใจวีราชันจุดขาวเสมอไปไปเลยใบนี้ไป บัลลังดอร์อังกฤษ กลางลุก ใครรวยวะ อุ้ย ไม่แย่นะแลมพาร์ด39 ล้านล้านไม่แย่นะคือขายตอน M ขึ้นดีกว่านะตอนนี้ M มันลงอยู่อย่ารู้ให้ดูให้มันรู้ไปว่าช่องนี้มันข้างใครพี่จูดเบลลิงแฮมขนาดไหนและเตรียมตัวครับผมคนดูและเดี๋ยวเราไปเลย rate พี่จูดเบลลิงแฮม11 เดือน 11เพลงจบกูไปแล้วกูไม่สนแล้วมันเหลือมัน11 วิพอดีในเพลงถ้าวันเดอร์บอยมาซ่อนจอโอ้ซียู โอ้ยโมดิกนี่ไงไอ้ไม่ใช่โมดิกด้วยใครวะ โอ้ยโมดิกนี่ว่าอ๋อเฮียมันไปมิลานแล้ววิได้อยู่ ปีนี้ยืนกลางรับได้โมดิก2เท้า40 ล้านล้านไอ้เหี้ยเปิดได้ตัว2เท้าอุ้ยคุ้มนะร้อยรวมๆกันแล้วก็คือรวม cash ด้วยได้100 M นะนักเตะ2ตัวรวม M ไม่เดี๋ยวเราไล่เรียงไปอันนี้อีก3กล่องนะครับคนดู7 ถึง 8มันลุ้นรวยยากอยู่แล้วไปเลยแล้วกันใบนี้ไม่ลำ ID พี่ อุ้ย CU หรอบราซิล กลางรับคาเซมิโร่8ปะ การ์ดใบนี้จากแพ็ค201ครั้งว่ะใน แพ็ค11 เดือน 11นะคนดู106ซีซี เชฟเชนโก้เหรอเอ้ยหรือใครวะ ลา ปรับ rate ไวจังอ่ะกรนเที่ยง22 22ฮะเลยให้พลัง122กูมาเหรอไอ้เหี้ยกรนนี่ชอบให้ลำว่ะชอบให้เปิดภาพพี่จูดว่ะไป จูดกับผองเพื่อนรักว่ะจูด and friend rate นี้จูด and friend นะผมเบียวเบียวแล้วไป rate พี่จูด and friend ว่ะการ104การันตี8โอ้ GRU ฮะ นึกไม่ออกเลยใครอุ้ยโลท่ามัตเทอูด top 400รวยไหมครับเนี่ยไปสุดท้าย รูปเดมเบเล่ได้บัลลังกดออ่ะอันนี้แหละกูว่าใช่ดิบัลลังดอกดไปที่ดอเด็กเดมเบเล่ไปครับผมใบท้ายแพ็ค top price 400 ultimate วันเดอร์บอยกูลุ้นเหมือนเดิม โอ้โหซียู อังกฤษ ลูนี่ จูดเบคแฮม มานามานก็ได้อะเจอล่ะ ออกให้กูอะไร ออกให้กูเจมมิลเนอร์ ไม่เป็นไรครับ รอบหน้าเอาใหม่ แพ็ค201 ครั้ง กูไม่ลำแล้ว จุ๊บเมาส์ไปหนึ่งทีไป เอะเกมดี FC Online มาดิ MDL สเปน แคปตาวิลล่าหรอ1.2 ล้านไอเวนเอ้ยพี่หลุยส์ดีอาร์ตพี่ฝากกดติดตามหน่อยนะ ยังไงแบบว่าถือว่าเป็นการ support ช่องเล็กช่องน้อยนะครับผม เพียงแค่เพื่อนๆฝากกด subscribe ให้หน่อย ไม่เสียตังค์นะครับวีอยากไป 6,000 sub แล้วเดือนเนี้ยเสียผมชอบไปเลยปะกดตรงปิ นี่ผมกดตรงระหว่างสระอีกับปอปลาแล้วกันเนี่ยเอ๊บ top price 400 ขอรวยๆ 11 เดือน 11วันเดอร์บอย อาเจนเอที เมสซี่อ่ะไอ้เหี้ยเป็นเฮนันเคสโปเฉยเลย กด rate 30หรอได้ 30 วิแล้ววีไปเลย rate 30 แล้วโดนฮาแลนด์ยิงด้วย กูขอเป็นฮาแลนด์แล้วกัน เฮ้ย เอาดอกูดีกว่า ดอกูตีนขวา พี่ดอกูวันนั้นผู้เล่นเนี่ย MVP เลย ไปเจรามี่ดอกู rate 30ลิเวอร์พูลไป ไป ใบนี้แหละร่ำรวยไปท้าย ขอหน่อย ซียู อังกฤษอีกแล้ว เทรนต์เหรอ อุ้ยโอเคได้อยู่นะ ใช้ได้แล้วกันพี่เทรนต์ เมื่อกี้อังกฤษแบ็คขวากูนึกถึงแต่ดิเจมเฮ้ยเทรนต์ใช้ได้ขายออกขายออก มาแล้วมาแล้วไปเอา rate เยี่ยวดวงซวยมาแล้วครับผม ใบนี้ top price 400 price 400 ขอย่าขอแบบ โด WB R9 บัลลงดอกุลิตบัลลังดอแมสซี่เบสลีเจนฮาซา25ฮีโร่ไปครับ ไปดี ไปท้าย ขอหน่อย ขอหน่อย โอ้โห GRU อังกฤษ มึงใครวะ อังกฤษ ไอ้ที่อังกฤษปีกขวามี2ตัว ซาก้ากับสเตอร์ลิง โอ้ยมี3ตัว ซาก้า ซานโชก็ได้ โอ้โห ซาก้า ซานโชคือรวยหมด rate 78ใน ID พี่แว็กครับผม แฟนเด็กผีขอพี่โดได้ไหม ขอพี่โดวันเดอร์บอยให้พี่ชายผมได้ไหมล่ะ ให้มันรู้ไปว่าวีเป็นผู้ชายปากหวานครับ แค่นั้นแหละ FC Online เกมดีสปอร์ต โอ้โห บาลังดอ บราซิล กาก้า กาก้าเหรอ กาก้า บราซิลกลางลุกริคาโด กาก้าไม่ใช่ลิกวันโดกาก้าไอ้เหี้ยผีกาก้ากับผีกองกอยมันต่างกันนิดเดียวอะก็มาดีใบเนี้ยไม่ลำแล้วไม่ลำไม่ได้แล้วขอ rate ดีๆหน่อยไหนๆก็ไหนๆตัวบราซิลมันก็ออกมาเยอะแล้วเว้ยผมขอเปิด rate คนนี้แล้วกันลาฟินยาตีนซ้าย ทำท่าเดียวกัน แล้วมาครับ11เดือน11ไปลุย ปึ๊บ top price 400โอ้โห กูไม่น่าเลย ช่วงเวลานี้ล็อกบราซิลเหรอสัตว์คุ้มๆเลยแพ็ค200ผมขอญาตไปก่อนที่ใบแรกเราเจิมด้วยซาลาอิเสมอครับผมใบนี้ดีเสมอแพ็ค200 11เดือน11มา ลุ้น ลุ้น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 โอ้โหดีซี ฮะ ฮะ ตำนานด้วยใครวะ เดี๋ยวการ์ดลั่นเนี่ยกูขอธงนี้อีกนะไอ้ใช่ปะอันนี้คือ ธงฮาแลนด์ปะวะแล้วผมจำธงถูกปะโซชาเฮียกลิ่นตัวแมนยูมาแล้ว ฮาแลนด์ใช่ปะขอเห็นฮาแลนด์ได้ปะล่ะ กลิ่นตัวฮาแลนด์มาแล้วกลิ่นตัวฮาแลนด์กลิ่นแมนยูกลิ่นเมืองแมนเชสเตอร์มาวันนี้ แสดงว่าใบสุดท้ายเรามีลุ้นได้ตัวแมนเชสเตอร์ครับช่องเราใบแรกเป็นแบบไหน ใบท้ายจะออกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่ก็ทีมตรงข้ามของ ทีมชาตินั้นกับทีมนั้นๆครับฮาแลนด์ฮาแลนด์ ทุกครั้งที่เราเปิดรูปฮาแลนด์คนดูที่ดูประจำรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง เราต้องใช้ตีนซ้ายครับผมเพราะว่าเป็นเท้าที่ถนัดโอ้โหตีนดำปัดเลยนั่นแหละฮาแลนด์ตีนดำไปเลยครับผมไม่ล้างด้วย เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ฮาแลนด์เฮ้อเจียอยู่โอ้สเปน CB ปูโยไม่ใช่อีกใครเนี่ย ฮะนาโชมันไปอยู่ทีมอะไรอ่ะอดีตกับบิตันแมนมาดริดมา top price 400 rate รถแห่ใบที่หนึ่ง ขอลั่นลั่นซาลาอิดีเสมอ อึ๊บ โอ้ยค้างนานค้างนานแสดงว่าดี วอนเดอร์บอย ฝรั่งเศสฮะ โคนาเต้เหรอ50เหรอ อุ้ย เยี่ย rate รถแห่มาแล้ว ตัวแรกสบายใจขายออกนะราคาเนี่ยการันตีขายออกโคนาเต้เพราะวีมันไม่ค่อยมีขอเห็นตัว100 ล้านล้านที่เห็นหน่อย อานายอานายกูให้พิมพ์ภาษาอังกฤษกับตัวเลขอานายไงก็อานายไป ปุ๊บวันเดอร์บอยมาอีกแล้ว อาเจน CF เมสซี่ กินมันเหรอ อุ้ย อาวาเลสเฮ้ยหลบหมด ฮูเรียนอาวาเรสครับตัวที่2 11 ล้านล้านและนี่คือ ชายผู้ที่จะมาเป็นตำนาน แทนมาราโดน่าครับผมลีโอเนลเมสซี่แค่นั้นแหละไปครับ ขอวันเดอร์บอยก่อนวันเดอร์บอย โอ้โห GRU ลำนานเฮ้ยบราซิล อาริซอน ไอ้เหี้ยตัวสุดท้ายออกตัวริเวอร์เหมือนที่เราพูดไว้ต้นคลิป มึงเห็นไหมแชทกูบอกแล้ว ว่าถ้าตัวแรกมันออกตัวอะไรแม่งไม่ออกทีมเดียวกันแม่งก็จะออกไปทีมตรงข้ามบักแดงเดือดอยู่ตัวแรกเฮียทำฟูริเวอร์ไม่เสียออกให้เสียกูแต่ตัวริเวอร์